ครับผม
ไปเล่นไปแล้วครับแต่ว่า
อ่า
จังหวะออกบอลมานะครับออกมาของฉัตรชัยครับโอ้ปัด
ผมไม่ได้ชักชวนนะครับผม พี่ๆที่เขาเล่นอยู่แล้วเขาก็มาเล่นกันครับ
นี้ โอ้เกิดมาเจ้า
ผมได้ชักชวนนะผมแค่แนะนำแค่นั้นเองนะพี่เนาะ
สุพนัทนะครับ ออกมาจับ
<laughs> เอาแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เลยบอลมาครับใช้มือปัด
นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะฮะนาทีเจ็ดสิบเอ็ดฮะ
เสียลูกเตะมุมไปครับ
มีเหวอเหมือนกันนะครับ
โอเคครับผม
ส่วนจังหวะประตูขึ้นนำบุรีรัมย์ครับ
นั่นนะฮะเลี้ยงไปส่งคืนหลังครับมาลุ้นลูกนี้ครับลุ้นลูกนี้นะฮะ
เช็คหลายๆทีก็ น่าจะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของทางฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับ
เพราะว่าจังหวะสุดท้าย
เชิญไปตามสบายได้พี่ไปเถอะครับบายครับ
ใช่ครับ จริงๆจังหวะแรกนี่ไปโดนไอศักดิ์หานเทศด้วยนะครับ
ถือว่าโชคร้ายไปครับประตูที่เสียแต่มุมเปิดมายังไม่ผ่านติดซาริโฟวิชอ้าวโบลิงกิโบลิงกิ กลับมาที่ธีรทรอีกครั้งนะครับแต่งเข้าซ้าย ซ้ายขยับหาเหลี่ยมแล้วก็ไหลต่อให้กับ บุคิสเปิดจัดมาลูกนี้ยังโดนเคลียร์ที่เข้าไปได้ ตราบใดที่ยังไม่มีประตูที่สองนะครับมันก็ยังไม่ชัวร์ครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับกับช่วงท้ายเกมครับอีกประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด นาทีสุดท้าย
ไม่ทุ่มครับกรณีคอนซิครับปล่อยให้ธีรทรเป็นคน
นาทีที่เจ็ดสิบสอง